ระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางรัฐบาลไทยของแม่นริน วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองห้าหกหก รัฐบาลไทยงวดนี้วิ่งรูด ศูนย์ กับ หนึ่ง ฟัน สี่ศูนย์ ชอบ ศูนย์สอง ตัวระวัง สี่เก้า และ หนึ่งสี่เก้า ตัวเจาะ หนึ่งหก หนึ่งห้า หนึ่งแปด ศูนย์เก้า ศูนย์หก หนึ่งสอง ชุดสามตัว ศูนย์เจ็ดหนึ่ง แนวทางรัฐบาลไทยโดยแม่นริน
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอให้เฮงเฮงปังปัง ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ